Afternoon, good afternoon. Wow.
Hi.
Looking so nice today. ว้าวไปไหนต่อคะทำไมแต่งตัวดีจังวันนี้
Really? เหมือนรู้
ไม่รู้เหรอ
สุดๆ
Thank you
you โอเคไหม
ต่อ
Thank you
โอ้ย Thank you for singing.
พูดอะไร
ไม่รู้ก่อน
ไปไปไป
มาริยาลองนี้สิคะ ฮัลโหล
Hello.
Hello Universe หน่อยมาริยา มาริยา Hello Universe หน่อยมาริยา
ได้เลยนะ
ขอลิปสติกหน่อยดิ Hello.
เออ เอามาพร้อมค่ะ ไปนะคะสามสองหนึ่งมามาวันนี้มาร่วมงานกับ LG เป็นไงคะ
ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ามารีญาก็ได้ใช้แล้วก็รู้จัก LG ตั้งแต่เราเด็กเนาะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะโตมาควบคู่กับ
อืม
LG อะค่ะ ก็เลยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ
เออ
ที่เขาได้มาร่วมเป็น guest speaker สำหรับงานนี้โดยเฉพาะการที่เขาแคร์แล้วก็ใส่ใจเรื่อง sustainability กับสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
อืม
มันก็ตรงเป้าหมายของเรามากๆเลย
แล้วก็เป็น topic ที่มาริยาคือแบบเขาเอาเรื่องนี้มาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เป็น topic ที่มันสำคัญมาก แล้วก็
อืม
รู้สึกดีใจค่ะ ที่หลาย ๆ ที่ในเมืองไทยเริ่มแคร์มากขึ้น แล้วก็บริษัทอย่างเช่น
อืมอืม
LG ก็อย่างเช่นก็ก็แคร์ถึง sustainability เช่นกันนะคะ
อืมอืมทำไม
Very important.
มองข้ามโอเค
เออ อ่ะ
อันนี้จะไปห้องโรงแรมแล้วนะ
<laughs> สำหรับสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยที่ในเรื่องของการแบบดูแลรักษาแล้วก็ไม่ทำลายธรรมชาติเงี้ยมาริยามองว่ามันมีประโยชน์ยังไงกับสังคมในยุคนี้บ้างคะ
ค่ะ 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 อืม คิดว่าสังคมสมัยนี้ค่ะเราก็จะใช้พลังงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นเมื่อนะเมื่อเราไปสู่ความ
อืม
development มากขึ้นเนาะมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะที่เราต้องใส่ใจว่าสิ่งที่เราใช้เนี่ยมี impact อะไรบ้างต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
และคิดว่าคนเราทุกคนน่ะค่ะเราไม่ว่าเราจะใช้อะไรหรือว่าซื้ออะไรอะค่ะบางทีเราก็เครียดเยอะอยู่แล้วเราจะต้องมาคิดเรื่องนี้ด้วยเหรอมันก็ยากก็เลยคิดว่ามันสำคัญที่บริษัทนั่นเองค่ะที่ต้องดูแลเรื่องนี้แล้วก็ให้ความสะดวกสบายให้กับเอ่อ
อืม อืมอืม อืม
consumer ต่างๆค่ะ
เออมันไม่ได้ย้อนแย้งกันเนอะกับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ากับการดูแลธรรมชาติมันสามารถควบคู่ไปกันได้
ใช่คิดว่าสมัยนี้เราก็ต้องหาทางที่จะควบคู่กับการที่จะใช้ไฟฟ้าแล้วก็มีความ
อืม
sustainability ด้วยค่ะเพราะว่าเราก็ต้องอยู่ในโลกเป็นจริงเนาะความเป็นจริงว่าเราต้องเราต้องใช้ณตอนนี้แต่ว่าใช้ยังไงให้ให้มันมี
อืม อืม
impact ดีหรือว่า impact น้อยที่สุดต่อสิ่งแวดล้อม
เออทุกวันนี้มาริยายังมีแคมเปญอะไรที่ยังทำยังลุยอยู่บ้างคะ
อ่าคิดว่ามีแคมเปญเยอะเหมือนกันเลยค่ะเอ่อทั้งเรื่องเกี่ยวกับอากาศทั้งเรื่องเกี่ยวกับน้ำแล้วก็ดินนะคะเอ่อแคมเปญทั้งหมดเลเลยเนี่ยก็สามารถดูตาทาม
เออ อืม เออ
Instagram ของ Maria ได้ Maria Lynn Aaron นะคะแล้วจริงๆก็มีแคมเปญอันหนึงของวันเกิดของ
อืม อืม
Maria เดือนที่แล้วอะค่ะ
อืม
ที่เราจะเรียกกันว่าเอ่อทะเลใจไปกับ
ค่ะ
Maria นะคะเอ่อเทใจทะเลใจไปกับ Maria ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่อยู่บนแพลตฟอร์มเทใจเนาะ
อืม
ที่ช่วยในเรื่องของอนุรักษ์ น้ำแล้วก็ beach ต่างๆ
อืม
ที่อยู่แถวชุมชนเอิ่มในพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยอะค่ะ
อ่าอ่า
แล้วใครที่บริจาคเข้ามานะคะ ก็จะมี สาม คนที่มารีญาจะพาไปด้วยในทริปนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้บริจาคหรือว่าดูโปรเจกต์นี้นะคะ
อืม
ก็เชิญไปดูเลยค่ะ
อ่าอย่างล่าสุดอ่ะประเด็นที่แบบหลายคนกำลังกังวลมากเลยคือเรื่องของอากาศ พีเอ็ม
ค่ะ
หนักๆเลยอาทิตย์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมารีญาตรงนั้นเรามองกับปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างอะ
ค่ะ อืม อืมคิดว่าอากาศเป็นอะไรที่ impact เราทุกคนเนาะ
อืม
คิดว่าถ้าจะดูข้อมูลเรื่องนี้อะค่ะแมวก็สามารถแนะนำให้ทุกคนไปที่ Clean Air Act Thailand นะคะ Clean Air Act Network เขาจะมีข้อมูลทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็สามารถไปช่วยได้ทางแพลตฟอร์มของเขา
อืมแล้ววันนี้เราอยากจะให้มันแก้ไขปัญหายังไงบ้างครับกับเรื่องของสภาพอากาศที่มันแบบย่ำแย่ลงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะโอ้คิดว่ามีหลายเรื่องค่ะ ไม่ใช่แค่อากาศที่อันตรายต่อสุขภาพของเราเอิ่มคิดว่าเราต้องตระหนักมากขึ้นแล้ว
อืม
ว่าเอิ่มใครที่เป็นหนึ่งในเอิ่มกระบวนการที่ทำให้อากาศแย่ขึ้นนะคะก็ต้องหาทางที่จะลด
อืมพอแล้วจบแล้วจบ
และจริงๆพรบอากาศสะอาดนี่แหละค่ะก็เป็น
อืม
comprehensive framework ที่ทุกคนจะมี benefit จากสิ่งนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแค่เข้าใจมากขึ้นว่าพรบอากาศสะอาดคืออะไรก็เข้าไปดูได้เลย
อ่
ใน Clean
อย่าง
า
Air Network
อย่างปีนี้นอกจากโปรเจกต์ธรรมชาติวันเกิดแล้วหลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรในปีนี้บ้างอะ
Thailand ค่ะ โปรเจกต์ก็จะมาเรื่อยๆเลยค่ะเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันคือทุกอย่างจริงๆ
อืม อืม
เอิ่มและทุกอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็มี impact ต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะคะ ก็คิดว่าโปรเจกต์ที่จะออกมาเมียก็จะพยายามหาทางที่จะทำให้ creative มากขึ้นทำให้คนที่มาจอยเนี่ยมีความสุขด้วยค่ะ ก็รอติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าอ่าล่าสุดก็กลับมาจับไมค์ด้วยเนาะเป็นนักร้อง
ใช่ไหม yes โอ้ยตื่นเต้นมาก ได้ทำงานกับรุ่นพี่นางงาม
เออ
สองสาว
เราเราเราเด็กสุดเลยเหรอะฮะ
สนุกมาก เราเด็กสุดเลยค่ะในในกลุ่มนี้
<laughs>
<laughs> รุ่นพี่นางงามค่ะ ใช่
เออกับกลับมาทำอันนี้เป็นจะทำเป็นโปรเจกต์แค่เพลง by เพลงหรือว่ายังไงคะมันจะมีการต่อเนื่องไหม
ค่ะ ตอนนี้มีแค่เพลงเดียวค่ะแต่ว่าถ้าทุกคนฟังและชอบก็ถ้ามีแบบว่าเอ่อเสียงเยอะๆ
อืม
จากท่านผู้ชมนะคะ
อืม
อาจจะมีเพลงที่สอง แต่ว่าต้องถาม White Fox อีกทีนึง
อ่า
จริงๆพอกลับได้กลับมาร้องเพลงจริงจังมันคุ้นเคยมั้ยมันรู้สึกว่า
ค่ะ โอ้ยมันเหมือนเป็นกล้ามเนื้อค่ะ ที่เราไม่ได้ใช้มายานานมาก
อืม เออเออ
แล้วกลับมาใช้เราก็ต้องเหมือนเริ่มใหม่เอิ่มแต่รู้สึกว่ามันเป็นทางที่เราอยากจะโฟกัสและตอนนี้มันเป็นอะไรที่เรารักจริง ๆ ข้างในอะค่ะก็หวังว่าปีนี้มันอาจจะแบบอยากจะ
อืม
grow ตัวเองก่อนอยากจะฝึกฝนตัวเองให้ร้องให้เก่งก่อน แล้วก็อาจจะแบบเขียนเขียนเพลงของตัวเองก่อนค่ะ
อืม
แล้วก็จะ
อืม
ค่อยๆปล่อยออกไปแบบเล็กๆเบาๆ
อ่า
เห็นว่า
ให้คนชิม
เห็นว่าสามคนมารวมกันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อืม
จริงค่ะ
กับซิงเกิล
อืม
ไม่ง่ายเลยค่ะ
นี้อือฮะยังไงเล่าสิเล่าสิเออ
เออ
เอ่อใช้เวลาประมาณ สอง ปีค่ะ เพราะว่าเราเริ่มคุยกันตั้งแต่ก่อนโควิดเนาะแล้วก็ตอน
อือหือ
อืม
โควิดมาทุกอย่างก็ช้าแล้วทุกอย่างก็หยุดเอิ่มแล้วตอนทุกอย่างมันเริ่มกลับมาใหม่
อืมอืม
แต่ละคนก็ทำงานหนักมาก
อืม
ต้องต้องโกยเนาะแบบหลังจากโควิดเราแบบทุกคนจนหมดเลยค่ะ
อืม
เราก็เลยต้องต้องหาทางเอิ่มก็เลยหาวันที่จะนัดกันสามสาวเนี่ยยากมากๆ
<laughs> เออ
ก็เลยการที่เราสามารถได้แบบชิ้นงานนี้ออกมาเป็นอะไรที่พวกเราภูมิใจมากๆเลยค่ะ
เออ
แล้วก็ เอิ่มต้องอยากให้ทุกคนไปดูมิวสิกวิดีโอค่ะ เพราะว่าน้องแนทเนี่ยเขาก็เริ่มจากการที่แบบเขารักด้านนี้มากๆเขาชอบร้องเพลงเนาะ
อืม
ถ้าใครดูเอ่อละครของแนทก็จะรู้เนาะ
อืม อาๆ เออ
เอิ่มเขาก็เลยได้เหมือนเป็น dream ของเขาที่จะเป็นนักร้อง
อืม
นี่ก็เป็นความฝันของเขา แล้วก็เขาก็ฝึกฝน ตอนนี้เขาเต้นเก่งมากเลย จากคนที่ขยับขาแขนไม่ได้แบบว่าตัวยาวด้วยเนาะ
อืม เออ เออ
ไม่ไม่ไม่เชื่อว่าเขาสามารถเดินแบบสง่าขนาดนั้นได้ เพราะตอนเขาเต้นคือแบบไม่ได้เลยตอนแรกนะ
อืม
แต่ตอนนี้คือสุดปังมากทุกคนต้องไปดูนะคะ
เออ
โอเคไหม แล้วก็น้ำตาลทุกคนก็รู้อยู่แล้ว
เออ
นางแบบคนแซ่บเนาะแต่ครั้งนี้เขามาแบบเป็นแรปเปอร์ก็เป็นแบบมุมเท่มากของเขา
เออ เออ
ก็อยากให้ทุกคนไปดูค่ะ
อ่ะแล้วแล้ว
แฟน ๆก็จะบอกว่ามีบ้าน มีมง มีเพลง
ต้องเอาให้ครบค่ะ เอาหมดค่ะ
เออ
อ่ะแล้วสำหรับเราล่ะสำหรับเราอ่ะเรื่องการร้องเพลงกับเรื่องการเต้นคือมืออาชีพอยู่แล้ว
<laughs> สำหรับเราล่ะคะ Oh thank you <laughs> เออเป็นอะไรที่เราชอบค่ะ
<laughs>
และคิดว่าการที่เราเคยเต้นตั้งแต่เด็กเลย มันแบบ dancing is in my bones in my blood อะชอบเต้นค่ะ
อา
ก็เลย happy ได้ได้ทำสิ่งนี้
เป็นเทรน เป็นเทรนเนอร์ให้เพื่อน ๆ ไหมคะ?
ไม่รู้ว่าเรา train เขาหรือเปล่าเขาเก่งอยู่แล้วสองคนเขาจับอะไรได้ไวค่ะเอ่มคิดว่าแต่ละคนเราก็ได้เรียนรู้หลาย
เออ
ๆ อย่างจากกันและกันเราก็เห็น
อืม
work ethic ของเขาเนาะเราอาจจะได้ประกวดเวทีเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้ร่วมงานด้วยกันมากขนาดนี้มาก่อน
อืม
แล้วพอได้ร่วมงานจริง ๆ แล้วก็เห็นว่าแต่ละคนเขาทำงานแบบไหนมัน
อืม
มันเราแบบให้ energy ต่อกันและกันนะคะ love มาก
แฟนๆถึงขั้นแฟนๆถึงขั้นเอ่ยปากว่าเป็นการรวมตัวของสามตัวแม่ในโปรเจกต์นี้เลย
ก็
เขาเรียกเราว่าสามแม่ครัว
เออ
สามแม่ครัวใช่ค่ะสามแม่ครัวถ้าใครอยากจะจ้างสามแม่ครัวก็โทรมาได้เลยนะคะ
<laughs> เออ
เราไปได้สามคนเดี๋ยวหาหาทาง
พร้อมขึ้น stage เสมอเลย พ
พร้อมค่ะ
เออ
อืมแล้วในส่วนตัวเราเราจะแบบว่าร้องคนเดียวมาที่บอกว่าอยากกลับมาร้องเพลงอีก
yes ค่ะ
อา
อืมอันนี้ต้องรอดูก่อนเออชอบการขึ้นเวทีกับเพื่อนๆนะคะเรียเป็นคนที่เป็น
อืม
introvert จริงๆ การออกมาคุยกับคนหลายคนเป็นอะไรที่กลัวมาก
อืม
อันนี้เป็นแบบพี่ๆแบบเรียให้เกียรติมากๆเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าแบบไม่ค่อยทำแบบนี้
เออ เออ <chuckles>
<laughs> เอิ่มก็เลยชอบขึ้นเวทีกับเพื่อนๆมากกว่า ถ้าเดี่ยวก็เดี๋ยวจะเอิ่มอาจจะเป็นแค่แบบ Instagram หรือว่าเป็นไลฟ์อะไรแบบนี้ค่ะ
เออ อา
แต่
อย่างความ
ต้องรอ
เราก็แต่เรา
intro
ดู
ก็ขึ้น
อย่างความ introvert อะไรอย่างเงี้ย มารีญาเรา เรา เราทำ แบ่ง พาร์ตกับการทำงานยังไงบ้างคะ
ทำยังไง
มันยากแค่ไหนอะคะ?
อืมคิดว่าการที่เราได้ทำงานในเอ่อ entertainment อ่ะมันเป็นอะไรที่เมย์ต้องขอบคุณมากๆเลย เพราะมันทำให้เราต้องกล้า
อืม อืม
แบบสามสองหนึ่งต้องออกเวทีแล้ว มันแบบกลัวก็ไม่ได้ละมันต้องออกแล้ว
อา
มันก็ฝึกให้เราแบบว่าเหมือนกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วก็เอิ่มความรู้สึกมากขึ้นนะคะซึ่งคิดว่ามันก็ช่วยในชีวิตประจำวันเราด้วยเนาะทำให้เราสามารถสื่อสารกับเพื่อนได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อา อืม อืม เออ ร่างกายเรามีต่อต้านไหมคะ แบบจิตใจข้างในเรา อะไรอย่างเงี้ย อินเนอร์มีต่อต้าน
บางทีมันจะเออทำอะไรอยู่แบบแล้วบางที
เออ
มันมีสั่นๆมาก่อนขึ้นน่ะ
เสร็จ แน่นอนค่ะ สั่นมากแล้วก็บางทีแบบหลังจากเราก็ไหว้เจ้าแม่กวนอิมอะไรเสร็จ
โอ้โห
ลงไปข้างนอกก็ยัง
มูเหมือนกันนะเราอะ
ก็ก็ยังแบบเรากลัวเราก็ต้องต้องเอ่อพึ่งพานิดนึง
เออ เออๆ
แต่ว่าหลังจากนั้นอะบางทีเราก็จะกลับไปคิดว่าเฮ้ยเราทำดีหรือเปล่าเราคนคิดยังไงกับสิ่งนู้นสิ่งนี้ค่ะ
อืม
เอ่อก็เลยจะพยายามแบบปล่อยตัวมากขึ้นในทางที่แบบเหมือนมีความสุขมากขึ้นตอนออกมาเจอผู้คนออกมาแสดงจะได้ happy
เออ เออ จริงๆมันมีฝึกมาฝึกฝึกฝึกกับตัวเองว่าเวลาฉันไปเจอคนมากๆหรือเจอต้องพูด speech อะไรเงี้ยมันต้องฝึกตัวเองไหมหรือว่า
เอ่อจริงๆมันควรที่จะฝึกค่ะแต่ว่าคิดว่าการฝึกของเราก็คือการทำ
อ๋อปฏิบัติ
อืม
เอามาทำปฏิบัติจริงเลยฝึกหน้างานเลยค่ะ
จริง
อ่าแล้วอย่างเป็น introvert ตอนอย่างนี้แล้วตอนนี้ที่เขาเชียร์กันกับกวินนี่ยังไงบ้างฮะ
อืม ก็อะไรเหรอคะ
กับเอ่อนักฟุตบอลท่าน
กวินกวิน
ออกรายการด้วย
หนึ่ง
ก
กัน
เขาก็เชียร์ไปค่ะ
วิน
เออแล้วยังไงมัน